ครับ ครับ สวัสดีครับ FC คนมากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผม ครับ วันนี้ก็เจอกันกับวันที่ 15 พฤศจิกาใช่ไหม 15 พยครับ อีกแป๊บเดียวก็ลอยกระทงครับ แต่ว่า ถ้าลอยกระทงงานราษฎร์งานหลวงหรือว่างานอะไรต่างๆ รถแห่เรายังว่างครับอ่ะแห่ไปดูรถแห่กัน ครับ <coughs> เนี่ยของแท้ต้องมี รถวิ่งตลอดครับผม ครับ วันที่ 27 พยครับ 27 พยลอยกระทงนะฮะ อบต.ไหนเทศบาลไหนหรือว่าราชการที่ไหนที่ยังไม่มี มหรสพนะฮะเรายังว่างครับวันที่ 27 ครับหรือถ้าว่างก็โอเคจะได้พักผ่อนให้เวลาลูกเมียบ้างนะฮะถ้า อยากได้ รถแห่เครื่องเสียงหรืออะไรต่างๆนานาไปละเล่นกันก็ลำวงอะไรก็ว่ากันไปครับจัดไปครับเราว่างอยู่2คันอยู่แล้วครับวันที่ 27 พยครับลอยกระทงนะฮะ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทักทาย FC ครับไม่ได้ทำคลิปนานหลังจากที่ออกงานรถแห่ตั้งแต่วันที่ ยาวตั้งแต่วันที่ 4 ครับ ได้พักแค่2วันเมื่อกี้ครับ4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15นี่เพิ่งได้พัก3วันครับ ก็ FC คอมเมนต์มาอยากเจอคลิปอยากได้คลิปอยากเห็นคลิปครับผมครับมาพักปุ๊บก็ได้ YZF มา1คันนะฮะเนี่ยมานี่มาดู YZF มา เนี่ยตัวนี้เป็น YZF ครับผม ปี 06 ถึง 08 ประมาณนี้ถ้าผมบอกปีผิดหรืออะไรผิดก็ขออภัย FC ที่รู้เรื่องรถนะฮะ ครับ ที่จริงแล้วไม่ได้เจตนาที่จะไปโกหกท่านหรือว่าหลอกลวงเรื่องปีวันเดือนปีเกิดครับก็อยู่ประมาณราวๆนี้นะฮะครับกันนี้ได้มาเมื่อวานนะฮะ คนสนใจเยอะครับ แต่ที่ติดขัดก็คือหน้าตาผมเหมือนโจรครับผมก็เลยไม่กล้าโอนไม่กล้าปิดไม่กล้าจบอยากให้เก็บปลายทางทั้งคันก็อยากให้เก็บปลายทาง คำว่าเก็บปลายทางมันโอเคอยู่มันได้ครับแต่ว่าถ้าของพูดง่ายก็ผีตกป่าช้ายังไงก็ต้องเผาอยู่ดีก็ต้องฝังอยู่ดีมันจะเสียเปรียบครับเสียดุลการค้าเสียการขายเหมือนกันถ้าโอนปิดก็ท่านก็เสียเหมือนกันก็ไม่ว่ากันครับเข้าใจอยู่ แต่ขอให้เชื่อใจหน่อยครับมัดจำคนละครึ่งเอยก็ได้หรือมัดจำค่าส่งเลยก็ได้อะไรประมาณนี้มีแต่อยากให้ผมส่งฟรีๆไปถึงหน้าบ้านนะฮะ ครับ ตัวนี้ก็เลยทำคลิปยืนยันครับ ท่านไหนจะเอาโครงยืน ครับผม จัดไปครับโครงยืนโครงเข็น จะไปทำซุปเปอร์คัพอะไรก็ว่าไปถามว่าเอ้าไม่ดีเหรอทำไมถึงขายซุปเปอร์คัพคือราคามันถูกมากผมก็เลยอยากให้แบ่ง FC ไปครับผม1ได้ทำเงินไวๆ2ได้แบ่ง FC ไปท่านได้ใจผมผมได้ใจท่านมันก็โอเคครับเนี่ยโครงเข็นเลย ตั้งแต่ล้อหน้า โครงหน้าบังโคลนหน้าทุกอย่างครับ เนี่ยตัวนี้จัดไป 45,000 บาทครับผม มาถ้าท่านไหนจบเช้านี้ก็จัดส่งฟรีทั่วไทยค่าส่งอยู่ประมาณ 3,000 นะฮะ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะฮะถ้าท่านไหนที่เคยค้าขายรถ หรือจัดส่งรถสินค้าใหญ่ๆแบบนี้นะฮะมันไม่ใช่ธรรมดาครับแต่ทำไมถึงขายได้ส่งได้ แจกแถมอย่างเดียวไม่ซีเรียสครับไม่มีกินไม่ว่าแต่ขอเอาหน้าไว้ก่อนครับสโลแกนของวุฒิชัยและเก่าละเอียดครับ แล้วก็มีพี่ชายท่านหนึ่งครับ อยากได้เครื่องครับเครื่อง ครับ แต่ขอแถมชุดไฟโอเคผมแถมให้ครับผม พอแถมชุดไฟปุ๊บอยากแถมคาบูโอเคผมให้ครับ พอแถมคาบูอยากได้แถมคันเกียร์คันสตาร์ทครับ จัดไปครับท่านไหนก็ได้ครับไม่เกี่ยวกับท่านพี่แล้วล่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าไม่ไว้ใจผมผมก็ให้ใจท่านไม่ได้ครับ 10,000 บาทยกเครื่องไปเลยครับเครื่องชุดไฟคาบู แกนเกียร์แกนสตาร์ทครับ 10,000 บาทเอาไปครับผม เอาแบบไวๆไปเลยนะ มันจะเหลือตัวถังเหลือโครงเข็นครับ 45,000 บาทครับ จัดไปส่งให้ฟรีเหมือนกัน เครื่อง 10,000 บาท ส่งให้ฟรีเหมือนกัน ครับถ้าโอนจบ โอนปิดนะฮะ ถ้า ยกคันครับผม 55,000 บาทครับจัดไป ครับเนี่ยเพิ่งได้มาแต่ผมก็ยังไม่ได้ลงสตาร์ทครับแต่ว่าข้อดีคือโช้คหลังโคตรนิ่มครับ เนี่ยนิ่มมาก ครับซับดีครับ เนี่ย โอเค ครับโช้คหน้าหลังโอเคอยู่ครับแกนสวยแกนใสครับแต่ว่าข้างหน้ามีซึมนิดหน่อยนะก็ไปเช็คเอาเองเพิ่มเติมครับอันนี้คือกรณีเรื่องโครงเข็นครับ ถ้อยเสียครับแบ่งได้ครับ ที่จะเอาไปใส่ซูเปอร์คัพหรือว่า CRF ครับผมมีทักเข้ามาเมื่อวานก็เหมือนกันครับไม่กล้าโอนเหมือนกันครับหน้าตาเหมือนโจรเหมือนเดิมครับผม ครับบางครั้งก็น้อยใจในวาสนาตัวเองครับ พ่อให้มาแม่ให้มาแค่นี้นะฮะครับตัวนี้ขอรีวิวเรื่องรถสูตรครับแล้วก็ที่โพสต์ออกไปก็คือจะรีวิวรถสูตร แล้วก็รถซูเปอร์คัพหรือว่ารถ อะไรล่ะ วินเทจหรือว่างานมือครับเนี่ย ครับ นี่ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มา ตั้งแต่ซื้อมาครับยังไม่เคยสตาร์ทยังไม่เคยขี่เลยครับผมถามว่าเพราะอะไรก็คือออกงานรถแห่ครับเนี่ย ออกงานรถแห่ตลอดครับเพิ่งได้มาทำคลิปยืนยันหรืออะไรต่างๆนานาวันนี้นะฮะ ครับคันนี้จะเป็นโมโนครับโมโนโช้คโช้คเดี่ยวครับ นี่โช้คเดี่ยวข้อดีของโมโนโช้คก็คือโช้คเป็นตัวใหญ่ครับโช้คตั้งแต่สวิงอาร์มหลังครับถึงคอเลยนะตัวนี้ ครับ ผมชอบครับชอบถ้าเป็นวิบากผมชอบหมดครับผมก็เลยซื้อเก็บไว้ ถ้าไหนสนใจก็ สามารถ โอนปิดจบได้เลยครับ 35,000 พอครับตัวนี้ราคาตีเทิร์นอยู่ที่ 45,000 ครับ ครับแต่พอFC อยากได้ผมก็เลยราคามันจะสูงไปครับจัดไปครับ 35,000 พอ ครับครับล้อแดง ครับผม ขอบหน้าน่าจะเป็น21นะฮะเดี๋ยวนะ ตัวนี้ ขอบ 21 ครับล้อหลังได้เป็น 19 หรือ 18 นะฮะ ล้อหลัง 18 ครับสเปค 18 21 ครับโมโนโชคครับผมถังอูดครับครับท่อเลดครับฝาสูบโมโนแบบเฉียงครับเนี่ยฝาสูบโมโน แบบเฉียงครับขาตัดมิเนียมครับสวิงอาร์มิเนียมงานสร้างครับ แฮนด์โอเคคันนี้ถือว่าให้คะแนนก็ที่ผมชอบ มันแปลกตาดีแล้วก็ไม่เหมือนใครครับ อันนี้จัดไปครับ 35,000 บาทครับผมฝาก FC ไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนี่ยโอเคเรื่องรถสูตรจบไปรถสูตรคันนี้ จะเป็นโครงมีเนียมนะขอย้ำโครงมีเนียมไม่ใช่โครงเหล็กครับ สามารถทำ Super Cub Raider Sonic CBR ได้เลยนะฮะ โอเคจัดไปครับสำหรับ โมโน รถสูตร นี่ครับตัวนี้ของพี่ชายเมื่อวานโทรมาถามครับถามข่าวจากอยู่ที่ เชียงยืนนะฮะ พอดีไปรับไปส่งมาครับผมตั้งแต่วันที่ 26 ครับผมก็เลยยังไม่ได้จับไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรเลยยังอยู่เหมือนเดิมพี่เนี่ย กลับจะมาบิ้วใหม่ทำให้สวยครับหรือถ้าเปลี่ยนใจนะฮะ ขายคันนี้ จัดโครงยืนคันนั้นหาเครื่องใหม่ใส่นะพี่โอเคแจ่มคันนี้จะมาบิ้วให้สวยครับ เปลี่ยนซีลโช้คทำสีล้อทำสีโครงบิ้วให้สวยนะคันนี้ ครับพี่ชายอยู่เหมือนเดิมครับอันนี้คือคลิปยืนยันครับผมครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันครับเป็น DT 100นะฮะ ถามว่าทำไมถึงชอบบ้าๆบอๆแบบนี้มันคลาสสิกดีครับสำหรับคนที่ชอบแล้วก็มันหายากมากครับตัวนี้เป็น DT 100โช้คคู่ครับ เดี๋ยวจะบิ้วสวยๆแบบคันแดงให้ดูนะฮะถ้ามีเวลานะครับหรือถ้าท่านไหนสนใจ อยากจะซื้อต่อไปบิ้วเองหรือจะให้บิ้วให้ก็ว่ากันไปครับผมครับนี้ฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม มา วันนี้ก็ จะเหนื่อยหน่อยครับผมเหนื่อยก็คืออาจจะอยู่คนเดียว ลูกน้องลา 3-4 คนครับเกี่ยวข้าวครับ ภาษาอีสานก็คือ1ตอนนี้จะยุ่งยากในการเก็บเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวอัดฟางเก็บเกี่ยวการเกษตรทั่วไปนะฮะก็เลย ขอความเห็นใจจาก FC ครับที่ อาจจะส่งงานล่าช้าจากนัดที่จะทำวิบากส่ง3 วันต่อ1คัน ครับผมก็ออกงานรถแห่ด้วยครับผมแล้วก็2พนักงานเราทำไม่ทันจริงๆครับก็ขออภัย FC นะฮะก็จะเลทนิดนึงพี่เดี๋ยวผมจะสัญญา จะทำให้ไวที่สุดแล้วก็ส่งของให้ท่านได้ทันใจนะฮะครับวันนี้จะส่งรถเวฟ 110 i ครับคันนี้ชนกันคอขาดครับไม่ใช่คนนะขาด รถคอขาดครับเดี๋ยวจะส่งงานให้วันนี้ครับจบครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็น รถพ่วงข้างซาเล้งครับ ครับนี่เราก็ทำทุกอย่างครับทั้งงานหน้าร้านทั้งงานวิบากครับนี่วันนี้ก็จะส่งเครื่องแล้วก็รถซาเล้งมือสองให้ลูกค้าได้ไป หาปงหาปลา ไปไล่สวนยางพาราหรือจะใช้งานทั่วไปนะเนี่ยตัวนี้ยังว่างคันนึงเนี่ย ครับยังว่างคันหนึ่งสำหรับรถซาเล้งนะฮะท่านไหนสนใจมีทั้งใหม่และมือสองครับของใหม่ก็ได้ส่งไปดู ของใหม่นะฮะสีชมพูสีแดงสีเหลืองสีเทาอะไรว่าไปครับสามารถทักไลน์ทักเฟซมาได้แล้วก็เราจะสามารถส่งรถตู้รถล่องได้ครับมาดูอีก วันนี้ เราอยู่แบบชิวๆธรรมดาทั่วไปครับ ผมจะกึงแผงคอครับผม กึงแผงคอ แปลงคอรอ FC วันนี้ผมขอทำยอดหน่อยครับประมาณ5คู่หรือ10คู่ก็ได้ จัดมาราคาพิเศษครับราคาหลังไม่ได้นะครับครับส่วนตัวนี้จะเป็นโช้คของ CR นะฮะ แกน40อะไรล่ะ41มิลหรือ43มิลผมไม่ได้วัดครับ มีจุกลมนะฮะ แบบของโมโนคันนั้นเลยนะฮะเนี่ยมีจุกลมครับยังไม่มีเจ้าของครับ ถ้าในสนใจจะเอาไปบิ้วต่อหรืออะไรก็ว่ากันไปครับ เนี่ยอันนี้เรื่องโช้คหน้าครับโช้คหน้าเรามีเยอะมีทุกรุ่นครับซื้อเข้าเยอะครับ อันนี้กองที่1จะพาไปดูอีกมาส่วนล้อแม็กมาดูนี่ ล้อแม็กเราก็มีทุกรุ่นครับอันนี้กองที่1เหมือนกันโช้คหน้ากองที่1อันนี้ล้อแม็กกองที่1ครับล้อแม็กเรามีตั้งแต่มีโอฟีโน่ครับผมMX คลิก 110i แท้ ครับผมเวฟ 110i แท้เวฟ125เวฟ125 LED ปาวานครับผมแล้วก็ อะไรนะทักซิโดครับผม ทักซิโดคู่นี้ยังไม่ไปนะฮะเนี่ย ยังไม่ไปยังไม่มีFC ท่านไหนที่คอมเมนต์มาทักซิโดใส่ KR นะฮะ อะไรตระกูลคาวา KR แล้วก็มีเยอะนะฮะเดี๋ยวไปดู KR ก่อน ครับวันก่อนครับ โดนอะไรล่ะ โดน FC หลอกให้ถอดโน่นถอดนี่ครับ อยากจะได้อะไร KR คาบงคาบู คอยไฟ เครื่องครับผม ครับสุดท้ายก็ไม่เอานะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็จะขอทำคลิปยืนยันเลยฮะเรามีของครับเนี่ย KR ครับ หม้อกงหม้อกองจะไปทำชุบครับก็ได้หรือทำรถเดิมก็ได้มาอุดหนุนหน่อยครับไม่กี่บาทครับหลักร้อยครับจัดไปครับผม ครับอันนี้กองคาบูมีชักยาวครับเนี่ย ครับมีชักยาวเดี๋ยวถอดให้ดูกันก็ได้ พอมันถอดอยู่แล้ว ครับโดนหลอกให้ถอดนู่นถอดนี่ให้ดูคาบูแท้ไหมติดรถไหมนู่นนี่ไหมนี่โอเคครับ คาบูตัวนี้ชักยาวครับ ครับโอเคครับเครื่องสวยครับเครื่องสวยสามารถทำชุบครับที่จะสามารถ ยกเครื่องขึ้น YZ คันนั้นได้ หรือท่านจะไปเป็นอะไรได้นะฮะเครื่องสวยๆแน่นๆครับประกงประกับเดือนไหมฮะนี่เดือนไหมมาดูนี่ เนี่ยเดือนไหมโอเคครับผมเดือนไหม KR แฮนด์แผงคอมีครับ แล้วก็นี่คาบงคาบู เนี่ยมีนะฮะ ท่านสามารถสั่งได้ครับตัวนี้หน้ากากนี่หน้ากากสวย ตัวนี้หน้ากากสวยครับแล้วก็จะเป็นไฟหน้าแท้สแตนเล่ครับ เนี่ย ของแท้คาวานะฮะท่านไหนที่เล่นคาวาอยู่ครับผม ข้อดีพิเศษครับหูครบครับไม่หักนะฮะ สี่ขาไม่หักครับผมสามารถสั่งได้ครับมาหลังไมค์ได้คอยเสียวิบากแท้ อะไรนะ วิบากมือสองครับมีถ้าท่านไหนที่งบน้อยครับโซนงโซนิกครับเนี่ยโซนิกมี KR มี โซนิกเดิมมีอยู่ประมาณ3คัน4คันครับ1 2 3 4โอเคมีอยู่ครับเรียบร้อยสามารถปั้นได้หรือจะทำวิบากได้บอกได้ครับรถก็เยอะอยู่มาเดี๋ยวไปดูล้อแม็กลวกโช้คหลังอีก เบาะวิบากครับเบาะวิบากสีชุดสีต่างๆชุดสีเวล25บังลม ชุดสี ทำวิบากครับ1กองที่เรายังคัดให้ลูกค้ายังไม่จบครับ เนี่ย มันเป็นของแท้ ของแท้ Honda นะฮะครับผมชิ้นละ350 บาทครับเนี่ย เอา Honda กลับหัวนะ ชิ้นละ350 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นของ S บังลม ของ 125R ของ125 ทุกรุ่นนะฮะรวมๆอยู่บางโคนหน้า หน้ากากครับเนี่ย หน้ากากตัวนี้หน้าแหลมครับของตัว R นะ ของแท้ตัวนี้เป็นของตัว S ครับ ตัว S สีแดงนะฮะครับตัวนี้ครอบเรือนไม้ดิจิตอล S ครับผม อย่างนี้ของแท้นะฮะถุงเราฉีกครับถ้าฉีกแล้วก็ จัดการฉีกให้ท่านได้ตัวนี้เป็น S สีบอลครับผม ครับตัวนี้จะเป็น ตัว S แต่เป็นหน้ากาก R นะฮะตัวนี้ถ้าจำผิดก็ขออภัย FC ครับ ครับนี่แหละ เราสามารถจะส่งให้ท่านได้ครับชิ้นละ350 บาทครับสามารถสอบถามได้เรื่องทรงเรื่องสีว่ากันไปครับผม เบาะวิบากครับผม850 บาททุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมยกเว้นรถสูตรครับ สีอะไรก็ได้อันนี้เป็นต้นแบบครับเรามีผ้ามีอะไรอยู่แล้วนะฮะครับบางคนวิบากมาดู คลิปนี้จะยาวหน่อยครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำ ครับแล้วก็ทักทาย FC ทุกวันนะฮะ ครับเราจะออกงานอีกสักครู่ก็ จะทำงานแบบ speed ให้ครับบางคนหน้าทุกสีนะสีขาวสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีทุกอย่างเราสต็อกของไว้ให้ท่านได้ผ้าเบาะมีทุกสีนะครับนี่ผ้าเบาะมีทุกสีครับสามารถจะส่งได้ครับทุกรุ่นบอกผมมาเดี๋ยวผมส่งให้ครับ ป้ายพิเศษครับตัวนี้ป้ายเบอร์ของMTX ครับสีขาว สีแดงหน้ากงหน้ากากครับของแท้ครับ จัดไปครับ300ส่งฟรีครับผมคู่หนึ่งหรือว่าชิ้นหนึ่งที่เป็นหน้ากากครับ300ส่งฟรีมันหายากมากครับเราจะส่งให้ชุดสีที่เหมามาครับเยอะครับผม อันนี้เรื่องชุดสีเรื่องเบาะเรื่องนี้ครบแล้วเดี๋ยวมาดูล้อแม็กอีกกองหนึ่งแล้วก็โช้คหน้าอีกกองหนึ่งครับที่บอกว่ามันเยอะนะฮะ แป๊บเดียวก็สายแล้วครับเดี๋ยวก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนอีกครับ ตัวนี้คือกองหนึ่งครับของโช้คหน้าอันนี้คือเสี้ยวหนึ่งครับที่เรายังเลือกอยู่ยังไม่จบครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นล้อแม็กครับเนี่ยล้อแม็ก ครับล้อแม็กทุกรุ่นอยู่ที่นี่ทั้งเป็น มีโอฟีโน่คิกไอ ขอย้ำเวฟ 110 ไอมีอยู่ประมาณ4คู่นะฮะ เวฟ 125 LED อยู่1คู่ครับที่ผมจำได้ยังไม่ได้ขายให้ใครสามารถสั่งได้เลยนะฮะนี่ครับล้อแม็กแท้เจียงกงติดรถสปาร์ค135ก็มีครับผม สปาร์คอินโดมาเดก็มีนะไม่รู้ว่าอยู่ไหน ครับโอเคอันนี้มันต่างหากครับผม นี่โช้คหน้าครับนี่กองที่2ครับ นี่ โช้คหน้ากองที่3ครับ นี่ โช้คหน้ากองที่3ครับยังไม่คัดเกรดครับ สามารถสั่งได้ครับแปลงคอให้ฟรีทุกรุ่นนะฮะ ใส่เวฟ100 125โช้คหน้ากองที่4อยู่ไหนไม่รู้ครับ โอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผม เราจะ รับออเดอร์แล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะฮะขอทำยอดครับวันนี้ครับผมครับโอเคครับ FC ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ